สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งใน Facebook ส่วนตัวของผมนะฮะ ก็รู้จักกันมาอยู่นะครับ ก็ทำงานสายบัญชีนะฮะ แล้วก็จะคาบเกี่ยวไปเป็นอาจารย์ด้วยนะ เป็นอาจารย์พิเศษด้วย ก็เข้ามาถามผมนะฮะ เข้ามาถามก็มีคำถามตามนี้เลยนะฮะ ก็เห็นว่าเราเป็นสำนักงานบัญชีนะฮะ ก็เข้ามาถามเรา อ่ะ เราก็จะตอบตามความเข้าใจของเรา ที่คิดว่าน่าจะถูกต้อง
น่าจะใช่
สวัสดีครับอาจารย์ กรณีสำนักงานบัญชีต้องรับผิดชอบค่าปรับภาษีให้ลูกค้า ก็แปลว่าสำนักงานบัญชีทำทำบัญชีให้ลูกค้าแล้วทำผิด
ทำผิด
แทนที่จะไปบอกให้ลูกค้าจ่ายตังค์ตัวเองก็รับผิดชอบเองแบบแมนๆ
อืม
ว่า ฉันทำผิดฉันจะจ่ายให้อะไรประมาณนี้นะ
อืม
สำนักงานบัญชีก็ลงบัญชีโดยเดบิตค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามใช่ไหมค่าใช้จ่ายบวกกลับก็คือค่าใช้จ่ายต้องห้ามอ่ะสำนักงานบัญชี สำนักงาน
งองู
บัญชีเขาก็จะลงบันทึกบัญชีแน่นอนก็ต้องเครดิตธนาคารแน่เพราะเขาเป็นคนจ่าย
อ่าเครดิตธนาคารหรือ
แล้วก็เดบิตค่าใช้จ่าย ต้องห้ามแล้วกันต้องห้ามก็คือบวกกลับนั่นแหละฮะ เป็นค่าใช้จ่ายทางบัญชีแต่ไม่เป็นค่าใช้จ่ายทางภาษี
ถ้า ค่ะที่เจี๊ยบทำของเจี๊ยบเนี่ยนะคะที่เป็นคนออกค่าปรับตัวนี้ให้กับลูกค้าเนี่ยเจี๊ยบจะ เดบิตต้นทุนเบี้ยปรับเงินเพิ่ม
เดบิตต้นทุนเบี้ยปรับเงินเพิ่มอ่ะแล้วยังไง
เออ เดบิตต้นทุนเบี้ยปรับเงินเพิ่มแล้วก็เครดิตธนาคารหรือเงินสดเนี่ยค่ะ
แล้วต้นทุนเบี้ยปรับเงินเพิ่มนี่เป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีด้วยไหม
เป็นค่าใช้จ่ายไม่ค่ะอันนี้เอาไปบวกกลับ
อ่าไปบวกกลับเหมือนกัน
แต่แต่เพียงแต่ว่าที่ลงไว้เป็นต้นทุนเบี้ยปรับเงินเพิ่มเพื่อที่จะได้รู้ว่ามีการออกภาษีให้กับลูกค้าเนี่ยออกค่าปรับเนี่ยกี่บาท
อืม
แต่ถ้าเกิดลงเป็นค่าใช้จ่ายบวกกลับหรือเดบิตค่าใช้จ่ายต้องห้ามเลยเนี่ยมันอาจจะไปรวมกับอย่างอื่นก็เลย
ตัวอื่นด้วยใช่ไหมเออมันอาจจะมองแยก
ใช่ใช่ทำให้
การบริหารงานอาจจะแบบ ยากลำบากหน่อยเพราะมันรวมกันมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่เจี๊ยบเจี๊ยบจะแยกแยกรายการออกมาเลยว่าเป็นต้นทุนในส่วนที่เรารับทำบัญชีไงฮะ
อ่าของเจี๊ยบสำนักงานเจี๊ยบจะเดบิตอะไรนะ
ต้นทุน
ต้นทุน
เบี้ยปรับเงินเพิ่ม
เบี้ยปรับ
คือเอาต้นทุนนำหน้าเลย
อ่าจะได้รู้เป็นต้นทุนของงานสำนักงานบัญชี
ต้นทุนของสำนักงานเรา
เครดิตธนาคาร
ค่ะ
อ่าสิ่งที่คุณถามเนี่ยคุณถามว่าเนี่ยมันมีสำนักงานบัญชีเนี่ยเขาออกเบี้ยปรับเงินเพิ่มให้กับลูกค้าเขาลงบัญชีแบบนี้
อือฮึ
ก็สุดท้ายแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ย เอาไปบวกกลับนะฮะบวกกลับ ทางภาษี ใช่ไหมฮะ
อือฮึเหตุผล
ของคุณก็เหมือนกันถูกไหม
บวกกลับ
ของตัวนี้ก็บวกกลับ
บวกกลับ
อ่ะกลับทางภาษีนะมันก็เหมือนกันแหละ ผมก็ เนี่ยทำให้เหมือนกันเลย บวกกลับทางภาษีอ่ะ
อืมเหตุผลที่จะต้องบวกกลับค่ะเหตุผลนี้ก็เพราะว่าเจี๊ยบคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยคิดอยู่เหมือนกันว่าจะไม่บวกกลับ ไอ้ตัวต้นทุนเบี้ยปรับเงินเพิ่มเนี่ยนะ
อ่ะคุณคิดว่าไงอ่ะในอดีตคุณเคยคิดว่ายังไง
เคยคิดว่าไม่บวกกลับ
เคยคิดว่าถ้าเกิด บริษัทลูกค้า
เป็นคนจ่าย
ถ้าเกิดว่าลูกค้าเป็นคนจ่ายเองคือบริษัทลูกค้าทำผิดและโดนเบี้ยปรับเงินเพิ่มเนี่ยเรารู้ว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีไม่ได้ ดังนั้นถ้าลูกค้าทำผิดเองและจ่ายค่าปรับเองมันก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายบวกกลับ
อ่าเดบิตเบี้ยอ่าเบี้ยปรับเงินเพิ่มเนี่ยนะคะ
ค่าใช้จ่ายต้องห้ามอ่ะ อ่าอ่าต้องห้ามไปแล้วเครดิตธนาคารใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ในมุมมองของสำนักงานบัญชีที่ออกแทนให้ คุณมอง
เนื่องจากเราเป็นคนทำผิด
เออ
เราเป็นคนทำผิดเราก็เลยจะจ่ายค่าปรับนี้เอง
เออดังนั้นแน่ๆถ้าเราจ่ายเองเรา
เครดิตธนาคาร
เราก็เครดิตธนาคาร
เดบิต ต้นเอ่อค่าเบี้ยปรับเงินเพิ่มเหมือนกันค่ะ
ค่าเบี้ยปรับเงินเพิ่ม
นะหรือต้นทุนต้นทุนเบี้ยปรับเงินเพิ่มอันเดียวกัน
อ่า แล้วยังไงฮะแต่อันนี้ไม่บวกกลับ
ไม่บวกกลับ
คุณคุณดูให้ดีนะคือ
ในอดีตนะ
ในความคิดของเขาในอดีตความคิดของเขาในอดีตเขาคิดอย่างนี้ว่าถ้าจะเป็นค่าใช้จ่ายบวกกลับได้ก็ต่อเมื่อลูกค้าทำผิดของเขาเองแล้วเขาก็จ่ายของเขาเอง
ในความคิด ลูกค้าเป็นคน อือหือ
ตัวนี้ก็จะกลายเป็นบวกกลับใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเราเป็นสำนักงานบัญชีแล้วเราทำผิดให้กับลูกค้ารายนี้แล้วเราเป็นคนจ่ายเราก็ต้องลงบัญชีแบบนี้ แล้วเราก็ต้องจ่ายเราต้องเครดิตธนาคารแต่ตัวนี้เป็นค่าใช้จ่ายก็คือค่าเบี้ยปรับตัวนี้ก็คือไม่บวกกลับนะ ไม่ บวกกลับคุณเคยคิดอย่างนี้ใช่ไหม
อือหือ
แต่แล้วทำไมคุณถึงเปลี่ยนความคิดล่ะ เออแต่แต่ผมว่านะคิดแบบนี้ผิด เพราะว่าอะไรมาฮะคุณลองมองในมุมมองสรรพากร
จะให้ตอบไหมคะเนี่ย
เอาให้คุณเชฟตอบดีกว่าเพราะว่าเราคิดคิดเหมือนกันแหละนะ
ค่ะในมุมมองของเจี๊ยบตอนแรกๆเลยนะคะคือมีแวบหนึ่งเข้ามา
มาแค่แวบเดียว แวบเดียวแบบสั้นๆด้วย
<laughs> มีแวบหนึ่งเข้ามาว่าเอ๊ะจะบวกกลับหรือเปล่าเพราะว่าสำนักงานบัญชีเราเนี่ยเราเป็นคนจ่ายตรงนี้อยู่แล้วนะคะมันก็ไม่ควรเป็นค่าใช้จ่ายบวกกลับสิมันควรเป็นค่าใช้จ่ายอ่ามันควรเป็นต้นทุนของเราและควรเป็นค่าใช้จ่าย
<laughs> ต้นทุน มันควรเป็นมันควรเป็นต้นทุนบริการของสำนักงานสอบบัญชีของของสำนักงานบัญชีของเราอ่าคุณมองอย่างนั้นอ่า
ของสำนักงานบัญชีใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า มันมันเราต้องเป็นคนจ่ายมันต้องเอาควรเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้สิ
เออแต่ว่าการทำการทำผิดเนี่ยคือ ลูกค้าลูก ลูก
เราทำผิดนะคะ
เราทำผิดแต่ว่าลูกค้าต้องรับผิดชอบนะแต่เรามารับผิดชอบแทนลูกค้าด้วย
อ่าฮะ ค่ะ ก็
อ่ะแล้วยังไงต่อ
ก็มาคิดอีกแง่หนึ่ง
แวบเดียวอ่ะหลังจากนั้นคุณเปลี่ยนความคิดใหม่ว่ายังไง
อ่า ก็มาคิดอีกแง่หนึ่งว่าเอ๊ะ ไอ้ค่าเบี้ยปรับเงินเพิ่มของประมวลตามประมวลรัชดากรเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นกรมสรรพากรกรมพัฒน์กรมสรรพสามิตเนี่ยเอ้ยไม่ใช่กรมพัฒน์กรมศุลกากรกรมสรรพสามิตเนี่ยนะคะค่าปรับพวกนี้เนี่ย
หรือภาษีพวกท้องถิ่นด้วยนะอืม
ตาม ใช่ใช่ค่ะก็คือค่าปรับพวกนี้เนี่ยนะคะ
สรรพากรไม่ให้เป็นค่าใช้จ่าย
สรรพากร ไม่ให้เป็นค่าใช้จ่ายพวกเบี้ยปรับเงินเพิ่มดังกล่าวนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าเบี้ยปรับทางอาญาก็แล้วแต่พวกนี้
อืม อืม อืม
เขาก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นคนจ่ายเพราะเขาบอกว่ามันคือการทำผิดเพราะฉะนั้นในเมื่อสำนักงานบัญชีเป็นคนทำผิดหรือ
อืม เออ
เอ่อจ่ายภาษีไม่ตรงจ่ายล่าช้าและมีค่าปรับเกิดขึ้นมันก็ควรไม่ควรเป็นค่าใช้จ่ายของสำนักงานบัญชีด้วย
บริษัท อืม
ก็เลยคิดอย่างนั้นพอคิดอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ก็เลยเอาไปบวกกลับค่ะ
อ่ะในมุมมองผมผมมองอย่างนี้นะฮะ ก็คือว่าในมุมผมมองในมุมสรรพากรอย่างเดียวเลย ในมุมของสรรพากรคือ ถ้า ผู้ประกอบการหรือใครก็ตามที่มาเกี่ยวข้องกับสรรพากรเนี่ยใครทำผิดและสรรพากรจะจะเก็บเบี้ยปรับเงินเพิ่มเมื่อไหร่เนี่ยเงินดังกล่าวที่ สรรพากรเก็บได้เนี่ยและคุณจ่ายมา สรรพากรมีมุมมองอย่างเดียวคือห้ามเป็นค่าใช้จ่าย ดังนั้นไม่ว่าลูกค้าจะเป็นคนจ่ายหรือสำนักงานบัญชีจะออกให้ ในมุมมองสรรพากรฉันไม่สนใจเบี้ยปรับเงินเพิ่มดังกล่าวฉันบอกแล้วไงว่าอย่าทำผิดถ้าทำผิดฉันไม่ให้เป็นค่าใช้จ่ายดังนั้นไม่ว่าใครจ่าย ต้องเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามอยู่แล้ว ผมมีมุมมองอย่างนี้ อ่ะจบสรุปแล้วก็นะฮะสรุปเลยแล้วกัน ตามที่คุณอ้างมาว่า เนี่ยอาจารย์ครับสำนักงานทำสำนักงานบัญชีทำผิดก็เลยยอมรับผิดชอบจ่ายเงินเบี้ยปรับเงินเพิ่มให้กับลูกค้าก็คือเอาเงินไปจ่ายให้สรรพากรเองเขาลงบัญชีแบบนี้ถูกไหม
ค่ะ
ผมก็บอกว่าถูกครับสรุปก็คือคุณจะลงชื่ออะไรก็ได้สุดท้ายค่าใช้จ่ายตัวนี้มันต้องบวกกลับ เพราะมันเป็นภาษีมันเป็น ค่าใช้จ่ายต้องห้ามนะเขาไม่ให้เป็นค่าใช้จ่ายอ่ะแล้วคราวนี้มีคำถามต่อไปว่า ส่วนบริษัทลูกค้าก็ไม่ต้องลง ก็ไม่ต้องลงบัญชีถูกไหมครับ บริษัท บริษัทลูกค้าไม่ต้องลงบัญชีเลย
อืมเพราะว่า
ในกรณีที่มีการจ่ายให้กันเนี่ย
อ่าจ่ายแทน
พอดีผมเห็นบริษัทลูกค้าบางรายลงค่าปรับทางภาษีที่สำนักงานออกให้โดยเดบิต ค่า ปรับเครดิตรายได้เนี่ยเขาเขาเขามุ่งประเด็นตรงนี้ว่ามีบางที่นะเขาลงอย่างนี้มีบางที่ลงแบบนี้บางที่ก็คือ
ไม่ลง
ส่วนบริษัทไม่ต้องลงอ่ะบางที่ก็ไม่ไม่ต้องลงบางที่ลงเขาเลยมาถามว่าเรามีมุมมองไงสำหรับ บริษัทเนี่ยที่ถูกสำนักงานบัญชีจ่ายค่านู่นค่านี่ให้สำหรับเบี้ยปรับเงินเพิ่มเนี่ย จะนึกเป็นรายได้ไหม
ของเจี๊ยบเลยเอาของเจี๊ยบเลย
หรือ เออ
ของเจี๊ยบไม่ลงบริษัทลูกค้าไม่ลงเลย
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายเงิน
เราไม่ได้จ่ายเงินเงินก็ไม่ออกพอเงินไม่ออกแล้วด้านเดบิตจะเป็นอะไรอ่ะ
อือฮึ ได้เดบิตก็ไม่ลงบัญชีเลยไงคะ
ก็ใช่ไง <laughs> ก็ก็มันไม่ได้เงินไม่ได้ออก
ถ้าถ้าจะลงบัญชีถ้าจะลงบัญชีก็ต้องเดบิตค่าใช้จ่ายอยู่แล้วเครดิตรายได้อยู่แล้วเพราะเราไม่ได้จ่ายตังค์
เครดิตอ่า แล้วสรุปคุณเดบิตค่าใช้จ่ายคุณเครดิตรายได้หักกลบลบกันก็เป็นศูนย์
อือฮึ
ดังนั้นไม่ต้องลงผมว่าไม่ต้องลง
เพราะว่าในมุมมองของเจี๊ยบเนี่ยเราบริษัทไม่ได้จ่ายเงินบริษัทไม่ได้จ่ายเงินก็ไม่มีเอกสารอะไรมาให้ลงบัญชีอยู่แล้ว
เออแล้วมีเอกสารอะไรก็ไม่มีเอกสารอะไรอยู่แล้ว เพราะเอกเพราะเอกสารนี้ต้องไปลงที่สำนักงานบัญชี
ก็มี สำนักงานบัญชีเพราะสำนักงานบัญชีเป็นคนจ่ายของของเจี๊ยบเนี่ยที่ทำอยู่เจี๊ยบก็จะถ่ายแบบสมมติว่ายื่นแบบภพสามศูนย์ให้ลูกค้าผิดแล้วกัน
เออ อืม
เจี๊ยบก็จะถ่ายสำเนาแบบภพสามสิบพร้อมสำเนาใบเสร็จของลูกค้าแล้วก็พร้อมใบค่าปรับตัวจริงแม็กติดกันเก็บเข้าแฟ้มฝั่งสำนักงานบัญชี
อืม ครับ
ค่ะ
ในมุมที่เราเป็นผู้จ่าย
ใช่ใช่ค่ะในมุมที่เราเป็นผู้จ่าย
อืม สรุปตอนจบเลยนะฮะ เมื่อสำนักงานบัญชีออกเบี้ยปรับเงินเพิ่มแทนลูกค้า สำนักงานบัญชีก็ลงเลยฮะเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามและบวกกับทำภาษีแล้วเครดิตธนาคารไป
ค่ะ
ส่วนบริษัทลูกค้าที่สำนักงานบัญชีออกค่าใช้จ่ายอะไรแทนให้เนี่ยที่มันเป็นเบี้ยปรับของสรรพากรเนี่ยนะฮะไม่ต้องลงบัญชี อืม
อืมอืม
ก็เป็นมองอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
<laughs>